แข่งขันรอบรองชนะเลิศนะครับท่าน ถ้าชนะตัวนี้ได้เข้าชิงครับ ยังไม่ออกยังไม่ออกอ้าวนิ่ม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 เออ ป้าเขาให้นี่นี่นี่ตั้งป้อมแล้ว โอ้โหลูกนี้สวยลูกนี้สวยโอ้โหเป็นของเราครับท่าน สี่ต่อแปดครับท่าน อ้าวนิ่ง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 ไปได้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 โอ้ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ โอ้โตมาได้ป้าเขาให้นี่ นี่นิ่งเขาให้ นี่โดนหัวออกไปโอ้โหแต้มนี้แต้มสำคัญนะครับ หนึ่งต่อสามหนองแคทรายนำนะครับ นี่โคกเลยโอ้โหจบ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 
วรยุทธพรสิบสองปีชายระหว่างหนองตะแบก
สิบต่อเก้า เก็บได้เก็บได้ ป้าเขาให้
พบกับคุณ
ลงด้วยเวลาไม่เสียขวัญนะครับตามได้ก็นำได้นะได้นะได้นะครับ
คุณด้วย ราชโชคนะครับ ก็ แจ้งอีกครับครับครับสิบสองปีชายนะครับ
นี่ ยัดเข้าไป
รับ
โคเข้าไปเข้าไปเข้าไปโอ้โห
ตะแบกกระเพสงวนนะครับ
โอ้ โอ้โห
แจ้งแจ้ง
ลูกสำหล่นนะดูดีโอ้โห อ้าวเก็บกินเก็บกินนี่โอ้โหนิ่ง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 ว่าไงต่อ ออกไปโอ้โห สิบสามเท่าห้าต่อเก้านะครับน้องแค่ทรายนำแต่น้องตะแบกจะเป็นฝ่ายส่งลูกโอ้โหโขกลูกนี้เต็ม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 อ้าวขึ้นแท่นแล้วนะครับสิบแล้วสิบแล้ว สองต่อสิบเอ็ดอ้าว เกือบแล้วนะครับอีกไม่นานอีกไม่นานอีกไม่กี่อึดใจ โอ้ออกไปครับท่านลูกนี้สวย สาม โอ้ยนิ่งเลยอือป้าเขาให้โอ้โห จะเป็นฝ่ายส่งนะครับสิบสามต่อแปด โอ้โหลูกนี้สวยมากโอ้โห เก็บได้เก็บได้เก็บกินเก็บกิน ยิง อ๋อออกครับท่าน set point นะครับแต้มเดียวจบเกมนะครับน้องแคทราย เอานิ่งครับนิ่งครับ ไหวไหมโอ้โหยัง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 ไม่หลับยังไม่หลับสาดเขาให้โอ้โหแกะได้แกะได้ โอ้ไปแล้วครับท่านโอ้โห น้องแคทรายชนะนะครับนักกีฬาเข้าหลัง เส้นหลังนะฮะอ่า น้องแคทรายได้เข้าชิงชนะเลิศนะครับ สุดยอดมากนะครับนักกีฬาของเราสัมผัสมือ เป็นภาพที่สวยงามเสียเหลือเกินนะครับท่าน <coughs> นักกีฬา สัมผัสมือนะครับสุดยอดมากนะครับน้องแคทรายได้เข้าชิงนะครับ